แน่นอนครับอย่างที่ดูกำหนดการแล้วก็ไม่น่าจะเกินกลางเดือนนี้ก็จะได้เห็นครม.ชุดใหม่นะครับที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามจะดูนะเอาตามที่โผที่คุณอิงเนี่ยบอกว่านิ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวกางรายชื่อกันเลยดีกว่าแล้วนับเสียงกันเลยดีกว่านับไปนับมานะฮะคุณผู้ชมครับ มากกว่าเดิมแน่นอนฮะรอบที่แล้ว314สำหรับรัฐบาลคุณเศรษฐารอบนี้325เสียงนะฮะ
อืม
รัฐบาลแพทองธารนะครับคุณผู้ชมครับ325เสียงเนี่ย มาดูกันเลยฮะเพื่อไทย141ภูมิใจไทย70 รวมไทยสร้างชาติ36
อืม คือไอ้พวกมาทั้งพรรคไม่มีปัญหาอะไร
ใช่แต่พลังประชารัฐ
ฮะ
<laughs> พลังประชารัฐนี่เราแยกนะเราแยกให้นะฮะพลังประชารัฐเนี่ยเราดึงมาให้22เสียงเป็นสายร้อยเอกธรรมนัส
อื
นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไปตามจำนวนนี้หรือไม่
ม
ประชาธิปัตย์ก็ต้องแยกเหมือนกันนะ ประชาธิปัตย์เนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่า4ท่านที่ไม่เห็นด้วยในการร่วมรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะไม่มาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็คุณสรรเพชรบุญญามณีเนี่ยเราก็เลยหักออกไป4นะก็เหลือ21เสียงสำหรับประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา10นะฮะประชาชาติ9ชาติพัฒนา3ไทยรวมพลัง2ประชาธิปไตยใหม่1ครูไทยเพื่อประชาชน1พรรคใหม่1พรรคท้องที่ไทย1แล้วก็พลังสังคมใหม่1แล้วเราก็บวกไทยสร้างไทยให้ด้วย
อ๋อ
<laughs> บวกเข้าไปให้ด้วย
คนที่โหวตเลือกคุณแพทองธารมาแล้ว
6เสียงนะครับ
แต่ผมบอกเลยนะ325เนี่ยอาจจะมากกว่านี้เขาบอกว่าให้จับตาพลังประชารัฐให้ดีๆ บอกกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสโอเคตอนนี้22แหละ แต่ไอคนที่จะเปลี่ยนใจอีกไหมอ่ะพอเห็นว่าอ้าว กลุ่มคุณธรรมนัสเป็นรัฐบาลเขาอาจจะอยากเป็นรัฐบาลแล้วก็มายุ
เอามาเพิ่ม
มาเพิ่มในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอีกหรือไม่
อ๋อก็จะมากกว่านี้อีกนะถ้ามาเพิ่มนะ
เขาบอก ให้จับสังเกตเนี่ยก็รอดูฮะเดี๋ยว 2-3 วันรู้แล้วเพราะว่าโหวตงบ
ใช่หมดงบนั่นแหละวันนั้นน่ะก็จะรู้เลย
ครับ
นะว่าจะมีกี่เสียงนี่แหละครับคือแต่โอ้โหแต่มันเป็นเครื่องการันตีนะว่าเสียงท่วมท้น
ครับ
เสถียรภาพนี่ท่วมท้นเลยนะฮะ
คือจะเอายังไงอ่ะท่านต้องแสดงตัวนะวันนั้นวันสองวันนี้แล้วอ่ะ
ใช่ โหวตร่าง
เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องงบประมาณรายจ่ายปี68เนี่ยวาระ2วาระ3เนี่ยนะฮะรวมถึงอนาคตถ้าจะมีการโหวตเรื่อง อภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม
ครับ
เสียงเท่านี้เนี่ยเรียกว่าสบายๆนะครับไม่มีใครทำอะไรได้ง่ายๆทีนี้หันไปดูเสียงของพรรคร่วมฝ่ายค้านกันบ้างคุณผู้ชมฮะดูฝ่ายรัฐบาลไปแล้วฝ่ายค้านเหลือกี่เสียงแน่นอนครับแกนหลักก็คือพรรค ประชาชนนะฮะ143 เสียงนะครับพรรคเป็นธรรม1ฮะพรรคไทยก้าวหน้า1พรรคเสรีรวมไทย1อันนี้ยังไม่รวมพลังประชารัฐนะอันนี้ถ้ารวมเท่านี้146แต่ถ้าหากรวมสสพลังประชารัฐในฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าเราหักจากเมื่อกี้ร้อยเอกธรรมนัสไป22ก็จะเหลือ18ก็เอา18ฝั่งพลังประชารัฐตรงนี้นะครับบวกเข้าไป แล้วก็บวกประชาธิปัตย์4คนนะที่เราหักออกเมื่อกี้เข้าไปอีกก็จะทำให้ทั้งหมดของฝ่ายค้านเป็น168เสียงตามนี้นะฮะนี่นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไปตามนี้ไหมนะฮะในวันสองวันนี้แหละส่วนความคืบหน้าในการฟอร์มครม.ขณะนี้บ้างตำแหน่งหลักๆก็มีรายงานว่าค่อนข้างนิ่งแล้วลงตัวแล้วแหละ final แล้วอย่างที่คุณอิงบอกมาดูกันเลยนะฮะว่ารัฐมนตรีนะฮะในแต่ละกระทรวงรอบนี้น่าจะเป็นใครบ้างเริ่มต้นจากทางฝั่งพรรคเพื่อไทยกันก่อนครับพรรคเพื่อไทยนะฮะคนแรกฮะคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะจากเดิมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์รอบนี้ตามโผเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีกลาโหมเลยนะครับและดูแลด้านความมั่นคงทั้งหมดเลยก็ว่าได้ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเหมือนเดิมนะฮะคุณวิชัยชุนหวชิระรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิชัยนริพพันธ์นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อันนี้มาใหม่นะฮะคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเหมือนเดิมแล้วที่มาเพิ่มก็ดีฮะคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็คุณชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเช่นกัน นอกนั้นก็มีคุณมณพรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเหมือนเดิมเช่นเดียวกับคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ที่มาใหม่ก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณธีรัตน์สำเร็จวานิชนะฮะสสกรุงเทพเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนี่เป็นสสหนึ่งเดียวในกรุงเทพมหานครด้วย คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับอันนี้คือเพื่อไทยนะฮะ ไปดูโควต้าในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากันบ้างที่บอกว่า3เก้าอี้นะฮะเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตามโผก็เป็นคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะฮะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับส่วนน้องชายร้อยเอกธรรมนัสนะฮะคุณอัคราพรหมเผ่าก็เป็นรัฐมนตรีช่วยนะฮะรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่งคือคุณอิทธิสิริรัตยากรนะฮะสสฉะเชิงเทราเขต2พลังประชารัฐคุณพ่อคุณอรรถกรนะครับก็มานั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่งนี่คือถูกระบุว่าเป็นโควต้าของร้อยเอกธรรมนัส3ท่าน ในส่วนของประชาธิปัตย์นะครับ2เก้าอี้ตามเดิมไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแล้วนะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่วนคุณเดชอิศขาวทองนะฮะเลขาธิการพรรคจะเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พรรคภูมิใจไทยกันบ้างอันนี้เหมือนเดิมฮะพรรคภูมิใจไทยก็ประกอบไปด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับจะเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทยคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษา คุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา และวิจัยและนวัตกรรมนะครับกระทรวงอวนะฮะแล้วก็คุณณพินทรศรีสันพางเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ4ที่นั่ง4เก้าอี้นะครับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเหมือนเดิมฮะส่วนที่มาใหม่มาเพิ่มคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแทนที่คุณพิพัทราวิชัยกุลครับส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นยังอยู่ที่เดิมนะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ที่มีการเปลี่ยนแปลงรอบนี้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะฮะจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมนะฮะ
คือตรงกลางเนี่ยคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์กับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ย เป็นสองคนนะ ที่ ไปเป็นพยานคดีมาตรา112คุณทักษิณและตามข่าวก็คือให้การเป็นประโยชน์ต่อคุณทักษิณทั้งคู่
นี่แล้วก็แน่นอนฮะใกล้ชิดลุงตู่
ครับ
นะฮะเป็นคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามานานตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะฮะแล้วก็ถือเป็นน้องรักเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพลเอกณัฐพลเนี่ยก็ถือว่ามีชื่อติดโผอยู่ตลอดนะ แต่ละครั้งแต่ละรัฐบาลมาเนี่ยนะครับส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรอบนี้ฮะที่มีการวางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยควบทั้งรองนายกและกระทรวงกลาโหมเนี่ยเพื่อดูแลความมั่นคงทั้งหมดก็เป็นที่จับตามองเหมือนกันนะฮะเพราะมันก็อาจจะมีแรงกระเพื่อมนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของทหารนะฮะส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาได้1เก้าอี้นะฮะคุณวราวุฒิศิลปอาชายังคงเดิมนะครับนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พรรคประชาชาติเหมือนเดิมฮะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งก็คาดว่าจะสามารถนำรายชื่อทั้งหมดขึ้นทูลเกล้าได้นะฮะเนี่ยนะฮะสัปดาห์นี้โปรดเกล้าลงมาแล้วนายกจะนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณจากนั้น5กันยายนก็จะประชุมครม.นัดพิเศษเสนอร่างนโยบายต่อครม.ให้ความเห็นชอบแล้วก็กำหนดนะครับวันแถลงนโยบายนะครับโดยวันที่6กันยายนจะส่งเล่มคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติคือเขาจะส่งก่อนวันแถลงนโยบายล่วงหน้า3วันทำการนะครับจึงคาดการณ์ว่าครม.แพทองธารเนี่ยน่าจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้11กันยายนนี้นะฮะซึ่งครม.ก็จะต้องแถลงนโยบายภายใน15วันนับแต่วันที่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนนั่นเองดังนั้นวันอังคารที่17กันยายนก็น่าจะเป็นวันที่มีการประชุมครม.นัดแรกซึ่งคุณแพทองธารในฐานะนายกก็จะนั่งหัวโต๊ะประชุมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากดูข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ ก็ดูไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดว่าอนาคตอาจจะมีไหมเรื่องของการร้องเรียนหลายคนก็วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะมันจะมีอุปสรรคไหมนี่ขนาดเพิ่งจะเริ่มเนี่ยก็เขาก็ร้องกันแล้วนะหลายเรื่องนะครับยังไม่ทันที่จะเริ่มทำงานเลยมาไล่เรียงกันดูกันหน่อยคุณผู้ชมฮะทวนกันสักครั้งบรรดานักร้องทางการเมืองที่เขาจองกฐินแล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างนะเอาลงทวนนะคุณผู้ชมประเด็นแรกฮะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ซัดไปแล้ว3เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือที่คุณนุ้งอิงเนี่ยเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์อันนี้คุณเรืองไกรเนี่ย ร้องต่อปปช.นะฮะให้ตรวจสอบว่าคุณแพทองธารในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นพนักงานของรัฐไปแล้วหรือเปล่านะครับมีการเบิกจ่ายเบี้ยประชุมแล้วเท่ากับว่าเป็นพนักงานของรัฐแล้วหรือเปล่าถ้าเป็นพนักงานของรัฐแล้วเนี่ยก็ที่บอกว่าไปเขาใหญ่ใช่ไหม เรื่องงบประมาณเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับรับทรัพย์สินเกิน
ไปรับ
3,000 ไหม
ไปที่เลี้ยงข้าวอะไรเนี่ยตีกอล์ฟเนี่ยได้ออกตังค์เองหรือเปล่า
ทั้งที่เป็นพนักงานของรัฐอะไรแบบนี้นี่เรื่องแรกเรื่องต่อมาคือการร้องปปช.เมื่อ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับนี่แหละฮะก็คือประเด็นต่อเนื่องที่บอกไปเขาใหญ่กับครอบครัวใครจ่ายเงินให้เรื่องที่ 3 ก็คือร้องกกต.ให้ตรวจสอบนะครับเรื่องการลาออกจากการเป็นกรรมการ 21 บริษัทในเครือชินวัตรของคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมนะครับหลังจากพบว่ามีการแจ้งลาออกนะฮะแต่ว่ามีการเอกสารเนี่ยไปถึง 19 สิงหาคมซึ่งมันหลังการที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วนะฮะอันนี้ก็คือ 3 เรื่องที่คุณเรืองไกรร้องเอาไว้แต่ว่าคุณเรืองไกรเขาประกาศไปแล้วจะร้องอย่างน้อยสัปดาห์ละเรื่องใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะแฉต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ ต่อมาครับคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอันนี้ คือก็ไม่ได้เชิงออกมาบอกว่าจะร้องเองนะฮะแต่บอกว่าระวังนะเรื่องที่ท่านนายกผิดคำมั่นสัญญาเนี่ยมันอาจจะเข้าเรื่องประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 362 ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ให้คำมั่นว่าพลังประชารัฐจะร่วมรัฐบาลแล้วสุดท้ายผิดคำมั่น ก็ออกมาแถลงแบบนี้นอกจากนี้ ผู้ที่เขาระบุว่าเป็นมือร้องนิรนามนะฮะ นิรนามยื่นร้องไปแล้ว3เรื่องครับคุณผู้ชมเรื่องแรกคือร้องกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทยกรณีที่ยอมให้คุณเศรษฐานำชื่อคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยทูลเกล้าเป็นรัฐมนตรีเรื่องที่2ก็คือร้องกกต.ให้ยื่นถอดถอนคุณแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่ยอมให้คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีอันนี้เท่ากับขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้คือร้องตามเลยนะตอนแรกร้องเรื่องแรกก่อนนะฮะปรากฏเพิ่มเข้าไปอีกคำร้องที่2คำร้องที่3คำร้องที่2เนี่ยอย่างที่บอกก็คือก็เมื่อคุณแพทองธารเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคนะก็เท่ากับขาดจริยธรรมร้ายแรงไปด้วยแล้วก็ร้องต่อคำร้องที่3ให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเลยนั่นก็หมายถึงรวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเพราะว่ายอมให้คุณทักษิณมาครอบงำนั่นก็หมายความว่าพอถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งพ้นจากกรรมการบริหารไปด้วยเนี่ยก็จะพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีไปด้วยนั่นเองนะฮะนี่คือ3เรื่องนะฮะที่มือนิรนามเขาร้องไป แล้วเห็นว่ายังมีอีก3เรื่องที่อาจจะมีผู้ร้องนิรนามร้องอีกนะครับก็คือ1ร้องกกต.ให้ยุบพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้พรรคร่วมนะฮะ กรณีให้คุณทักษิณมาครอบงำไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า14 สิงหาคมเรื่องที่2คือร้องกกต.ให้ถอดถอนคุณแพทองธารขาดจริยธรรมร้ายแรงปมทุจริตสอบเข้าเรียนจุฬาสมัยเอ็นทาน
ครับ
เรื่องที่3คือร้องกกต.ถอดถอนคุณแพทองธารขาดจริยธรรมร้ายแรงถือหุ้น สนามกอล์ฟอัลไพน์แล้วก็โกงที่ธรณีสงฆ์อันนี้ก็คือเรื่องของอัลไพน์
ครับ
จ่อมาอีกหลังจากนี้
นี่ฮะ ร้องไปแล้วประมาณ6จ่อร้องอีกประมาณ3แล้วก็เตรียมไว้อีกดูเขาว่ากันว่าอาจจะถึง10รอติดตามต่อไปฮะ
ครับ
ยังไม่ทันไรเลยก็เจอทั้งร้องและจ่อร้องไปแล้วนะครับ